สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะนักข่าวพาไปพารู้ Channel ค่ะจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับลิงในประเทศไทยนะคะถ้าจะไม่นับรวมชะนีค่างแล้วก็ลิงลมนะคะมีด้วยกันเพียงแค่5ชนิดเท่านั้นค่ะ5ชนิดที่ว่านี้นะคะก็คือ 1. ลิงกังค่ะลิงกังนั้นนะคะคนไทยค่อนข้างที่จะรู้จักกันดีเลยทีเดียวนะคะมีอยู่มากในพื้นที่ภาคใต้แล้วก็นิยมเลี้ยงกันนะคะเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยขึ้นไปบนต้นมะพร้าวเก็บมะพร้าวลงมาให้นะคะแต่ก็ไม่ใช่ธุรกิจนะคะที่จะทำให้เขาหนักหน่วงนะคะนิสัยของเจ้าลิงกังเนี่ยเป็นลิงค่อนข้างที่จะเงียบนะคะไม่ส่งเสียงดังนอกจากที่เวลาเขาสู้กันนอกจากเขาจะสื่อสารกันด้วยเสียงแล้วนะคะลิงกังเขายังมีภาษาท่าทางแล้วก็สื่อสารผ่านสีหน้าได้ด้วย ลิงกังค่ะมีขนสีน้ำตาลอ่อนหรือว่าน้ำตาลอมเทาบริเวณท้องนะคะก็จะมีสีขาวขนบริเวณกระหม่อมนั้นก็จะมีสีดำหรือว่าสีน้ำตาลเข้ม หางสั้นทีเดียวค่ะประมาณสัก 13-24 เซนติเมตรแล้วก็มีขนสั้นขายาวตัวผู้นั้นจะมีตัวใหญ่กว่าตัวเมียได้ถึง2เท่าของลิงเสนหรือว่าบางครั้งนะคะคนเรียกกันว่าลิงหมีเป็นลิงที่สามารถพบได้ในทุกภาคของประเทศนะคะปัจจุบันเหลือเพียงไม่กี่ฝูงเท่านั้นอย่างเช่นในพื้นที่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้งอุทยานแห่งชาติแก่งกรุงอุทยานแห่งชาติน้ำตกโยงอุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมืองเหล่านี้นะคะ ไอ้เจ้าลิงเสนค่ะยังเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะคะตามพระราชบัญญัติด้วยลิงชนิดนี้ชอบที่จะอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่หากินกันตอนกลางวันนะคะเป็นลิงที่หากินอยู่บนพื้นที่ดินนะคะมากกว่าที่จะไปหากินอยู่บนต้นไม้แต่ว่าชอบอยู่ในป่าทึบลึกๆกันนะคะไม่ชอบอยู่ในป่าโปร่งลักษณะของเขาค่ะจะมีลำตัวยาวหลังสั้นขนยาวสีน้ำตาลหน้ากลมหางสั้นลูกอ่อนนั้นนะคะขนแรกๆเนี่ยจะมีสีขาวอายุมากขึ้นเรื่อยๆสีก็จะเริ่มเข้มข้นใบหน้านะคะเป็นสีชมพูหรือว่าแดงเข้มมีขนเล็กน้อยลิงตัวผู้มีขนาดใหญ่กว่าตัวเมียนะคะแล้วก็จะอาศัยอยู่รวมกันเป็นกลุ่มที่สำคัญค่ะเพื่อนๆมีถุงเก็บอาหารใต้คางหางสั้นมากนะคะจนดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะไม่มีหางอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของเขาที่สำคัญคือเขาเนี่ยมีกลิ่นตัวค่อนข้างที่จะเหม็นเขียวเลยทีเดียว 3. ลิงวอกปัจจุบันนั้นค่ะเหลือค่อนข้างที่จะน้อยนะคะจัดให้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติแล้วก็ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่นะคะตั้งแต่50ตัวขึ้นไป สมาชิกส่วนใหญ่ในฝูงนะคะก็จะประกอบไปด้วยลิงตัวเมียแล้วก็ลูกๆนะคะบทบาทสำคัญจะไปอยู่ที่ลิงตัวผู้ค่ะเพราะว่าเขาจะเป็นจ่าฝูงคอยปกป้องนะคะลูกๆแล้วก็เมียของเขา ลักษณะร่างกายของเขาก็จะอ้วนสั้น หลังไหล่สะโพกนะคะจะมีสีน้ำตาลปนเทาส่วนบริเวณใต้ท้องและสีข้างนั้นก็จะมีสีอ่อนกว่าหางยาวประมาณครึ่งหนึ่งของความยาวลำตัวขนหางนะคะค่อนข้างที่จะยาวแล้วก็ฟูมีการผลัดขนด้วยนะคะก็จะผลัดกันช่วงเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนกรกฎาคมขนที่หัวของลิงวอกนะคะชี้ตรงไปด้านหลังนะคะส่วนลิงตัวผู้นั้นก็จะมีขนาดใหญ่กว่าตัวเมีย 4 ลิงไอ้เงี้ยลักษณะก็คล้ายกับลิงวอกละค่ะหลายคนจึงเรียกกันว่าลิงวอกภูเขาจัดให้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองเช่นเดียวกันลิงชนิดนี้นะคะนิสัยค่อนข้างที่จะดุร้ายนะคะที่สำคัญ เอกลักษณ์ของเขาก็คือสามารถที่จะกระดิกหางได้เหมือนกับสุนัขทีเดียวค่ะอาศัยอยู่บนภูเขานะคะจึงเป็นที่มาที่คนส่วนใหญ่เขาเรียกกันว่าลิงวอกภูเขาลักษณะของร่างกายนั้นนะคะก็จะบึกบึนตัวใหญ่ค่ะน้ำหนักเขาได้มาก 5-10 กิโลกรัมเลยทีเดียวความยาวลำตัวจะอยู่ที่ 51-63 เซนติเมตรขนสีน้ำตาลอมเหลืองหน้าอกท้องท้องแขนและขานะคะก็จะมีสีขาวก้นและหางสีเทาหัวโตค่ะใบหน้าจะยื่นมากกว่าลิงขนสั้นชนิดอื่นๆนะคะขนที่บริเวณด้านข้างใบหน้าก็จะชี้ไปข้างหลังเหมือนกันขนกลางกระหม่อมแสกกลางค่ะหางค่อนข้างที่จะสั้น และลิงพันธุ์สุดท้ายนะคะก็คือลิงแสม ส่วนใหญ่ก็จะพบกันที่บริเวณป่าชายเลนแต่ว่าคนไทยก็จะคุ้นเคยกันกับลิงชนิดนี้นะคะเพราะว่าจะพบมากในพื้นที่ของศาลพระการที่จังหวัดลพบุรีแล้วก็อีกหลายๆพื้นที่ตามวัดและก็แหล่งท่องเที่ยวต่างๆในประเทศไทยนะคะลิงแสมค่ะเป็นสัตว์ที่ฝึกได้แล้วก็สามารถเรียนรู้ได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วถ้านำมาฝึกกันตั้งแต่ตัวเล็กๆก็มักจะอยู่กันเป็นฝูงใหญ่อาจมีสมาชิกในฝูงได้ถึง200ตัวลักษณะของลิงแสมนะคะมีหางยาวใกล้เคียงกับความยาวจากหัวจนถึงลำตัวส่วนขนนั้นมีสองสีนะคะมีทั้งสีน้ำตาลแล้วก็สีแดง โดยสีขนค่ะก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามอายุฤดูกาลและก็ถิ่นที่อาศัย ลิงแสมในป่าค่ะก็จะมีสีเข้มกว่าลิงแสมที่อยู่บริเวณป่าชายเลนเพราะว่าเกลือในอากาศแล้วก็สัมผัสแสงแดดนะคะเขาจะสัมผัสได้มากกว่าลิงชนิดนี้นะคะมีหางกลมขนบริเวณหัวสั้นชี้นะคะไปทางด้านหลังลิงอายุน้อยนะคะก็จะมีขนเป็นหงอนขึ้นมาแล้วก็จะยืดยาวออกเมื่อมีอายุมากขึ้นนี่ก็คือ5สายพันธุ์ที่พบในเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้กับช่องนักข่าวพาไปพารู้ Channel ด้วยขอบคุณค่ะ